สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำคัพเค้กค่ะ2สไตล์กันนะคะทั้งรสช็อกโกแลตและวานิลาก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเค้กหม้อแกงก่อน
นะคะเราจะต้อง warm นะคะในส่วนของ หม้อไว้ก่อนนะคะก็ใส่อย่างนี้นะเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราเอาไปตั้งไฟนะคะเราจะใช้ไฟกลางกันนะคะนี้เรามาเตรียมในส่วนของไข่แดงก่อนนะคะเราจะตีไข่แดงนะคะ2ฟอง กับน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันจนฟูนะคะ เอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราใส่นมค่ะนมสดนะคะ รสจืดนะคะเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะให้ใส่น้ำมันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ร่อนแป้งค่ะ ผงฟูนะคะ กันนะคะ และพักส่วนนี้ไว้นะคะ คนพอให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ คนให้ไวที่สุดนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ จนผงแป้งไม่มีเหลือนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าให้มันเป็นเม็ดนะห้ามเป็นเม็ดเลยนะคะคนให้ไวอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเคาะไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของไข่ขาวกันต่อค่ะนะคะเราจะใช้มะนาวก่อนนะคะตีนะคะ อันนี้ไข่ขาวนะคะไข่ขาวจำนวน2ฟองนะคะน้ำมันนะคะให้ขึ้นฟองนะคะประมาณแบบฟองให้ตี speed ต่ำก่อนให้ขึ้นเป็นฟองเล็กน้อยค่ะ พอฟองขนาดนี้ใส่น้ำตาลและตี speed สูงเลยค่ะ ที่เขาเรียกว่าได้แล้วนะคะและทีนี้เราก็จะตัดนะคะด้วย speed ต่ำนะคะเพื่อตีตัดฟองนะคะจะได้มีฟองอากาศในเนื้อเค้กน้อยที่สุดและจะทำให้เค้กไม่แน่นค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมกันค่ะไข่อย่างนี้นะเราได้ลักษณะ2ถ้วยอย่างนี้นะคะเราจะแบ่งนะคะโดยแบ่งไข่ขาวนะคะ3ครั้งค่ะใส่ผสมกับส่วนผสมของไข่แดงวนไปในทางเดียวกันนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ผสมนะคะให้จนเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะคะอย่ามีส่วนของไข่ขาวเลยนะคะ เห็นไหมคะพอเนื้อเดียวกันมันก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปใส่พิมพ์กันค่ะ
ทีนี้นะคะเราเตรียมพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้นะคะ อุ้ย เราเตรียมพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นถ้วยนะคะเป็นถ้วยนะคะสำหรับใส่นะคะ ซึ่งนะคะเราจะต้องใส่ไม่ให้เต็มนะคะเพื่อที่ ค่ะเราจะเริ่มใส่พิมพ์กันแล้วนะคะ เราจะใส่ประมาณ3/4ถ้วยนะคะ เพื่อที่มันจะพอดีเวลาเราออกมาเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนก็จะเห็นนะคะประมาณนี้
ค่ะทีนี้เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะเราเคาะค่ะไล่อากาศนิดนึงนะคะเคาะทุกอันเลยเนาะอย่าให้มี bubble นะคะขนาดใหญ่อยู่นะถ้ามีนะคะก็ให้ใช้แต่เนื่องจากเราตีตัดอากาศ bubble ขนาดใหญ่จะไม่ค่อยมีเนาะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเห็นไหม bubble เราไม่ค่อยมีนะคะสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปใส่นะคะในส่วนของ
ค่ะเราเปิดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่นะคะในส่วนของ ลงไปนะคะ ในตอนแรกนะคะให้เราใส่ไปกลางนะคะประมาณ5นาทีนะคะ หม้อค่อนข้างใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไฟกลางนะคะ5นาที ค่ะทีนี้นะคะเราก็มาเปิดกันครบเวลาแล้วนะคะ ดึงลงไปเลยค่ะปุ๊บ ไม่มีอะไรติดมาแล้วแสดงว่าสุกแล้วนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นนะคะแล้วเรามาแต่งหน้ากันค่ะ ค่ะพอมันเย็นแล้วนะคะเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็ตีนะคะตี นะคะ ประดับประดาด้วยสตรอเบอรี่ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็จากลาไปด้วยนะคะเค้กนะคะคัพเค้กนะคะผลไม้สดกันนะคะแบบง่ายๆนะคะลองไปทำดูกันค่ะสูตรนี้รับรองไข่นะคะ3ฟองโดยที่เราจะต้องแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะให้ไข่แดงนะคะกับน้ำตาลค่ะตีให้เข้ากันนะคะค่อยๆใส่นะคะตีน้ำตาลกับไข่แดงนะคะให้ไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราใช้แป้งนะคะ เศษ2/3ถ้วยตวงนะคะร่อนลงไปค่ะ ค่ะตามด้วยนะคะผงฟูค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ร่นผงโกโก้นะคะ ตะกร้อคนต่อค่ะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะ ใช้ตะกร้อมือคนนะคะทุกอย่างให้เข้ากันหมดเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใส่น้ำนะคะเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เข้ากันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะ เอาละค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมัน ค่ะเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะเข้าไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะให้เป็นเนื้อเนียนเดียวกันเลยนะคะ เคาะนิดนึงนะคะตะล่อมเสร็จแล้วก็เคาะนิดนึง ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ เศษ1/2ช้อนชาคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมในส่วนของไข่ขาวกันต่อนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราตีด้วยสปีดต่ำเป็นฟองหยาบๆก่อนค่ะ จากนั้นนะคะบีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วก็เช็คนะคะเห็นไหมคะมันจะตั้งยอดลักษณะอย่างนี้อ่อนแล้วนะคะเราก็ตีสปีดต่ำค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรวมกันนะคะระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ ค่ะทีนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะคะเราก็จะรวมไข่ขาวกับไข่แดงด้วยกันนะคะโดยที่จะแยกเป็น3ครั้งนะคะ เอาละค่ะค่อยๆค่อยๆตะล่อมนะคะให้เข้ากันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมหยอดลงพิมพ์กัน ค่ะหลังจากที่เสร็จทุกอย่างนะคะเราก็เตรียมหยอดลงพิมพ์กันนะคะ โดยที่เราอย่าหยอดเยอะนะให้เหลือพื้นที่นิดนึงนะคะเพื่อไว้แต่งหน้าเค้กนะคะก็พูดง่ายๆหยอดประมาณ2/3ของพิมพ์นะคะ ค่ะเราก็มา ใส่หม้อกันนะคะก็จะเห็นว่าอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งเราก็จะใส่หม้ออยู่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะใช้ไฟต่ำสุดเลยนะคะ10 นาทีเรามาเช็คครั้งหนึ่งนะคะว่ามันสุกหรือยังนะค่ะทีนี้10 นาทีผ่านไปนะคะแอดมินก็จะลองเช็คนะคะโดยที่เราจะใช้ไม้เล็กๆนะคะหรือนะคะเพื่อนๆมีไม้จิ้มฟันก็ได้นะรูมันจะเล็กลงนะคะแล้วจิ้มนะ โอ้โหยังไม่สุกเลยนะคะเราจะอบไปอีก10 นาทีนะคะดู ค่ะอีก10 นาทีผ่านไปนะคะโดยประมาณตอนนี้20 นาทีแล้วเนาะเราก็ จัดการนะคะเมื่อกี้ดันใช้เอาอันเล็กๆดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เป็นรูแบบใหญ่ๆนะคะอันนี้คือสุกแล้วนะคะทีนี้นะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เราปิดไฟค่ะและตั้งทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนะคะและเราก็จะ แต่งวิปปิ้งครีมทีนี้นะคะพอมันสุกแล้วมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะเราก็มาจัดการนะคะในส่วนของวิปปิ้งครีมกันนะคะ ค่ะมันจะขึ้นฟูเร็วมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปบีบกันทีนี้นะคะเราก็มาใส่ถุงกันนะคะถุงบีบนะคะ ค่ะเราก็จะโรยนะคะในส่วนช็อกโกแลตกันนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์สูตรดีๆกับเพื่อนคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ